สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนภาษาไทยนะคะ วันนี้ก็มาพบกับครูรพีชล แดนสิงห์เหมือนทุกครั้งที่ผ่านมานะคะ เราจะมาเรียนเรื่องอะไรนั้นนะคะ เราก็จะรู้นะคะว่าวันนี้ก็ยังไม่จบ <laughs> ขุนช้างขุนแผนนะคะ ตอนกำเนิดพลายงาม ซึ่ง EP นี้หรือตอนนี้เป็นตอนที่ 12 แล้วนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนในชั่วโมงนี้นะคะ เรามาดูตัวชี้วัดของเราก่อนนะ อ่านออกเสียงบทร้อยแก้วและบทร้อยกรองได้ถูกต้อง อธิบายความหมายของคำประโยคและข้อความที่เป็นโวหาร อธิบายการนำความรู้และความคิดจากเรื่องที่อ่านไปตัดสินใจและแก้ปัญหาในการดำเนินชีวิต อ่านหนังสือตามความสนใจและอธิบายคุณค่าที่ได้รับนะคะ อันนี้คือตัวชี้วัดทั้งหมดนะคะ จริงๆแล้วมันก็ยังมีอีกนะคะ ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องการคัดลายมือนะคะ ซึ่งนักเรียนได้คัดไปแล้วแหละ ก็จะเป็นตัวชี้วัดของเรื่องการคัดลายมือเนาะสำหรับวันนี้ก็จะเป็นการหาความหมายของคำนะคะ ก็จะมี ตัวชี้วัดการหาความหมายของคำนะคะ ซึ่งถ้าคุณครูจะ แยกก็คือท 1.1 ป.6/2 นั่นเองนะคะ ค่ะ ถ้าเราอยากรู้ความหมายของคำเนี่ย เราจะทำยังไง นักเรียนจะสืบค้นได้ยังไง นักเรียนลองช่วยกันตอบสิคะ ลองคิดสิ บางคนตอบว่าก็ค้นจากอินเทอร์เน็ตไงล่ะอันนั้นก็ไม่ผิดนะลูก ค้นจากไหนอีกล่ะ ค้นจากพจนานุกรมใช่ไหมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูว่าถ้าเกิดเราอยากรู้ความหมายของคำจริงๆแล้วเนี่ย เราจะค้นคว้าจากที่ไหนได้บ้างนะคะ ค่ะ การค้นหาคำศัพท์ต้องมีอะไรบ้าง เราไปดูทีละอันทีละอันเลยนะคะ อ้าว นี่เห็นไหมคะ รูปขึ้นมาแล้วก็จะเป็นหนังสือเล่มใหญ่ๆ เล่มหนาๆนะ เราเรียกว่า พจนานุกรมนะคะ พจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานนะคะ ปี 2542 นะคะ หลายปีมาแล้วนะ ในห้องสมุดของเราก็มีเล่มหนาๆ เล่มใหญ่ๆนะคะ แล้วก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะคะ สี จากอันแรกนะคะ ก็จะมีหน้าตานี่เป็นเล่มสีทองๆเนาะ แล้วก็เป็นสีแดงน้ำเงินนี้นะคะ หรือเป็นแบบนี้ก็ได้ก็มีนะคะ เป็นสารานุกรมไทยนะคะ เป็นสารานุกรมก็ได้ เป็นพจนานุกรมก็ได้นะคะ นะ หรืออาจจะเป็นพจนานุกรม ฉบับนักเรียนก็ได้นี่อยู่ในห้องครูเยอะเลยนะคะคุณครูซื้อไว้ ให้นักเรียนค้นคว้าได้นะคะหรือสมัยนี้เป็นสมัยที่มี ทันสมัยนะคะเราก็จะใช้วิธีการ หานะคะหาแอปเข้าไปนะคะแอปเข้าไปซึ่งคุณครูก็ให้นักเรียนโหลดไปแล้วล่ะนะเป็นสำนักงานราชบัณฑิตยสถานเช่นกันนะคะเราสามารถหาดูได้นะคะอันนี้คือหน้าตาที่เราจะไปหาค้นหาคำศัพท์นะคะ ค่ะวันนี้เราจะมาอธิบายความหมายของคำกันนะคะแต่ก่อนอื่นคุณครูก็จะแนะวิธีการหานะคะค้นหาคำศัพท์นะคะค้นหายังไงในพจนานุกรมเราก็เปิดไปตรงคำที่เราจะหานะคะเช่นเราจะหาคำว่ากินอย่างเงี้ยเราก็ไปหาที่หมวดอักษรกอไก่ นะคะ แล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆคำว่ากินอยู่ตรงไหนมันเป็นคำอะไร นะคะมันก็จะมีบอกวงเล็บว่ากอไก่หรือว่านอหนู หรือว่าวอแหวนนะถ้าเป็นกอไก่นี่ก็คือ คำกริยานะคะแต่ถ้าเป็นนอหนูนี่ก็คือคำนามถ้าเป็นวอแหวนนี่ก็คือคำวิเศษนะคะอันนี้คือการอธิบาย ความหมายของคำนะในพจนานุกรมเราก็เปิดตามนี้หรือถ้าเป็นคำยาวๆนะคะเราก็ จะเปิดตามที่คุณครูให้คำศัพท์ไปเปิดให้เจอนะคะเปิดให้เจอแล้วเราก็จะมาดูความหมายของเขาว่าเขามีความหมายว่ายังไงเราอ่านว่ายังไงนะคะเป็นคำประเภทไหนอันนี้คือแนะนำแต่ถ้านักเรียนมีแอปแล้วนะคะคุณครูให้นักเรียนโหลดนะลูกโหลดแอปนะจากที่คุณครูเปิดให้ดูเมื่อสักครู่นี้นะโหลดแอปแล้วนักเรียนก็พิมพ์นะ พิมพ์คำที่เราต้องการรู้ความหมายเข้าไปพอพิมพ์เสร็จเราก็ไปกดดูความหมาย นะคะเราสามารถไปกดพอเราพิมพ์คำครบแล้วเราก็ไปกดดูความหมายได้นะคะว่าคำนั้นอ่ะมันเป็นคำชนิดไหนหมายความว่าอย่างไรนะคะมันก็จะมีบอกอันนี้คือวิธีการค้นหานะลูกนะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อเลยนะคะ ให้นักเรียนแข่งกันค้นหาคำศัพท์ที่ครูกำหนดให้นะให้แข่งกันนะคะนักเรียนที่อยู่ทางบ้านนักเรียนที่อยู่โรงเรียนนะคะหาคำศัพท์ นะคะหาแข่งกันดูนะคะว่าใครจะหาได้มากกว่ากันแล้วก็ใครจะหาได้เร็วกว่านะคะสำหรับนักเรียนที่อยู่ที่บ้านนะคะนักเรียนก็สามารถค้นหา ในมือถือของนักเรียนได้เลยนะคะ ไปดูนะคะคำแรกคำว่าอะไร คำว่ากรรมชวาทนะคะกรรมชวาทอ่านว่ากรรมชวาทนะคะชนิดของคำเป็นคำนามหมายถึงลมที่เกิด ในครรภ์เวลาคลอดบุตร นะอันนี้ก็คือครูยกตัวอย่างให้ดูนะคะเดี๋ยวครูจะได้ให้หานะ มาดูนะคะ อันนั้นยกตัวอย่างให้ดูหนึ่งคำนะคะคุณครูจะให้นักเรียนหาคำที่คุณครูกำหนดมานะคือ คำนี้อ่านว่าอะไรนักเรียนก็ต้องหาคำอ่านด้วยแล้วก็เป็นคำชนิดไหนมีความหมายว่าอย่างไรพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมเราไปเลยค่ะ คำนี้อ่านว่า สามสวาทนะคะซึ่งเป็นคำ วิเศษ หมายถึง กำลังน่ารักใคร่กำลังน่ายินดีนะคะสามสวัสดกำลังน่ารักเลยนะ ตามทันไหมคะ ไปให้ทันนะพยายามหาให้ทันนะคะ คำต่อไปค่ะ คำนี้อ่านว่าอะไรครูให้เวลาแป๊บเดียวนะคะอึดใจเดียวค่ะ เสร็จหรือยังเอ่ย เสร็จแล้วยกมือขึ้นครูมองเห็นไหมมองไม่เห็นนะคะคำนี้อ่านว่า ขัดเขมร ชนิดของคำคือคำกริยาหมายถึง ดึงชายผ้าที่โจงกระเบนให้อยู่ สูงล้นขึ้น ให้เหนือเข่านะคะหมายความว่าชายพกหรือชายกับโจงกระเบนมันจะอยู่ด้านล่างใช่ไหมพอขัดเขมรเขาก็จะดึงขึ้นมาให้สูงขึ้นนะคะให้มาอยู่เหนือเข่าเขาก็เลยเรียกว่าขัดเขมรนะคะ เอาคำต่อไปค่ะ อ่านว่าอะไรนะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก เสร็จหรือยังคะคุณครูจะไปอย่างรวดเร็วเลยนะคะ มีหลายคนได้แล้วเนาะ อ่านว่า อลหม่าน นะคะอลหม่าน ชนิดของคำเป็นคำอะไรนะไอ้คำว่าอลหม่านเนี่ยหาเจอหรือยังนะ ชนิดของคำก็คือคำวิเศษนะเป็นคำวิเศษซึ่งหมายถึง ชุลมุนวุ่นวายแตกตื่นนะอลหม่านเลยนะคะ คำต่อไปค่ะ คำว่า ไม่บอกนะคะให้นักเรียนหาค่ะ หาให้เร็วนะเป็น เขาเรียกว่ามนุษย์อะไรมนุษย์ที่เร็วนะคะมนุษย์ที่เร็ว หาเจอหรือยังเอ่ย บางคนบอกหนูตามไม่ทันเลยหนูต้องว่องไวนะคะ ค้นใน มือถือของเรานี่ไวมากเราก็พิมพ์นะคะวิธีการค้นนะเราก็พิมพ์คำนี้ลงไปแล้วมันจะขึ้นให้เราเลยแล้วเราก็กดดูได้นะคะวิธีการอ่านเป็นคำอะไรนะมันก็จะมีอธิบายให้นะคะเอาอ่านว่า ระหกระเหิน ชนิดของคำคือคำกริยานะเป็นคำกริยาเราเรียนไปแล้วนะคำทั้ง7นะซึ่งหมายถึง ดันด้นไปด้วยความลำบากนะโอ้โหเดินทางไประหกระเหิน นะด้วยความลำบากมากมายเลยนะคำต่อไปค่ะ คำว่า คำนี้อ่านง่ายนะคะอ่านง่ายคุณครูก็สอนไปในบทแล้วนะคะในบทถอดคำประพันธ์และอ่านให้ฟังแล้วน่าจะอ่านได้เนาะ เจอแล้วนะคะเจอแล้วอ่านว่าค่ะ กำราบนะคะไม่ใช่กำราบนะลูกมันเขียนราบก็จริงแต่เวลาอ่านเราต้องอ่านเหมือนมีหอนำนะคะกำราบนะคะ ชนิดของคำเป็นคำแบบไหนเป็นคำประเภทไหนเอาไปดูค่ะ เป็นคำกริยานะซึ่งหมายถึง ทำให้เข็ดหลาบทำให้กลัว นะทำให้กลัวทำให้เข็ดหลาบอย่างเงี้ยต้องกำราบนะกำราบให้เข็ดเลยอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ต่อไปนะคะ คำว่า คำนี้อ่านว่า เจอยังกดไปใน โทรศัพท์นะพิมพ์เข้าไปนะคะตรงที่คุณครูให้นักเรียนโหลดแล้วเนี่ยนะคะพิมพ์เข้าไปได้เลยนะคะ อ่านว่า สำเนียกนะชนิดของคำก็คือ คำกริยาตรงไหมคะหาทันไหมคะ คำกริยานะ ซึ่งหมายถึง ฟังคอยเอาใจใส่กำหนดหรือจดจำก็ได้นะสำเนียกไว้ว่าอะไรแบบนี้นะคะคอยฟังคอยกำหนดจดจำนะ ไปดูอีกคำค่ะ ค่ะ คำนี้อ่านว่าอะไรเอ่ย อ่านเลยนะคะอยู่ในบทเรียนของเรานั่นเองเราก็อ่านมาหลายรอบแล้วเนาะ เราต้องอ่านให้ได้อ้าว หาเจอหรือยังอ่านออกหรือยังบางคนอ่านไม่ต้องไปค้นก็ได้นะคะเราก็อ่านไปค้นเฉพาะว่ามันหมายความว่าอะไรเท่านั้นเองนะคะขณะที่คุณครูพูดไปนะนักเรียนก็ไปหาละนะ กดเห็นแล้วนะบางคนเจอแล้วแป๊บเดียวไม่ถึงวินาทีกดเจอแล้วพิมพ์แม่ๆเข้าไปพิมพ์อย่างไวเลยคำนี้อ่านว่า วิโยคนะคะซึ่งเป็นคำชนิดไหนเอ่ยไปดูจ้า มาแล้วเป็นคำนามนะคะซึ่งหมายถึงอะไรคะ คนหาเจอแล้วต้องตอบได้นะ หมายถึงการจากไปการพลัดพราก นะคะวิโยค นะวิโยคหมายถึงการจากไปการพลัดพรากหาทันครูไหมคะ ต้องทันนะเราต้องว่องไวนะคะเราต้องทำอะไรแข่งกับเวลานะเรามัวชักช้าเราก็ไม่ทันเวลาแล้วเราก็ไม่สามารถที่จะไปหาค้นเองได้นะคะถ้ามัวมา ดูแต่เฉลยคุณครูเราก็จะไม่มีเทคนิคในการเปิดพจนานุกรมนะคะ คำว่า คำนี้ก็อ่านเจอบ่อยๆเนาะ คุณครูก็อ่านให้ฟังบ่อยๆเหมือนกันคำนี้อ่านว่าอะไรเอ่ย ไปค่ะ กระเหม็น ชนิดของคำ หาทันครูหรือเปล่าเนาะ หาไม่ทันไม่เป็นไรนะก็ลองไปค้นหาดูนะลูกนะ ในพจนานุกรมชนิดของคำคือ คำกริยานะคะคำกริยา หมายถึง เกิดอาการที่กล้ามเนื้อกระตุกเต้นเบาๆนะถือว่าเป็นนิมิตร้ายหรือดีก็ได้เช่นนักเรียนเคยเห็นไหมตากระเหม็นข้างขวา นะหรือบางคนเนี่ยอุ้ยตากระเหม็นส่วนใหญ่เราจะเรียกว่าอะไรคะ ขมิ้นใช่ไหมแต่ไม่ใช่เขาเรียกว่ากระเหม็นนะคะ ตากระเหม็นนะกระเหม็นเนี่ยก็หมายถึงอาการกระตุกของกล้ามเนื้อที่ตานะคะ ต่อไปค่ะ คำว่าอะไรลองอ่านดูนะคะอ่านง่ายๆ ไปเลยนะคำอ่านไม่ยากค่ะคำอ่านอ่านว่าคราใครใช่ไหม คราใครเป็นคำควบกล้ำ ชนิดของคำ หาเจอไหมทันไหมคะชนิดของคำนะเป็นคำกริยาหมายถึง เดินไปหรือว่าเคลื่อนไป นะคะ คำต่อไปค่ะ อ่านดูค่ะอ่านดูนะคะสะกดง่ายๆตรงตัวอยู่แล้ว อ่านได้หรือเปล่าน่าจะได้แล้วเนาะอ่านง่ายๆอ่านว่า ลูกปะลำ ลูกปะลำอ้าวค้นเลยค่ะค้นในพจนานุกรม หรือค้นในแอปของเรานะคะชนิดของคำเป็นคำอะไรคะ มาแล้วหลายคนตอบเหมือนครูคำนามนะลูกคำนาม ซึ่งหมายถึง เครื่องประดับข้อมือรูปกลมๆหรือเหลี่ยมสลักเป็นลวดลาย นะ เป็นเครื่องประดับข้อมือรูปกลมๆหรือเหลี่ยมสลักเป็นลวดลายอันนี้คือลูกประหลับ นะ คำต่อไปค่ะ ใกล้แล้ว อ่านว่า จริงๆบางคนอ่านได้แล้วนะคะอ่านได้แล้ว บางคนอ่านแล้วแล้วก็หาความหมายได้ด้วยบางคนหาเจอแล้วนะความหมายเนี่ยไปอย่างเร็วเลยพิมพ์เข้าไปอย่างไวเปิดหาเจอเลยนะคะ อ่านว่า วิบากกรรม วิบากกรรมซึ่งชนิดของคำก็คือ คำนาม นะคะอยู่ในพจนานุกรมนี่แหละมันจะบอกว่ากอไก่ เป็นคำกริยานอหนูเป็นคำนามแล้วก็วอแหวนก็คือคำวิเศษอย่างเงี้ยนักเรียนก็ต้องแปลให้ได้ด้วยนะคะ รหัสนะรหัสในพจนานุกรมก็ต้องรู้นะคะคำย่อคำอะไรของเขาเนาะ ซึ่งหมายถึง วิบากกรรมนะหมายถึงผลแห่งกรรมดี หรือกรรมชั่วที่ทำไว้แต่ในอดีต นะเป็นผลแห่งการทำกรรมดีก็ได้หรือกรรมชั่วก็ได้นะที่เราเคยทำไว้ตั้งแต่อดีตกาลนะคะมันก็ย้อนกลับมาให้เรานะคะ ต่อไป อ่านว่า อันนี้ก็ตรงตัวนะอ่านว่า อ่านว่าอะไรเอ่ยเอามาค่ะมา ปุถุชนนะคะ ปุถุชน เอาให้เวลานิดนึงแล้วกันจริงๆแล้วคุณครูก็ไปไวเนาะนักเรียนก็ยังไม่ทันได้หาเลยอ้าว แต่คุณครูก็อยากให้มัน ไวๆนิดนึงนักเรียนก็จะได้มีเวลาทำแบบฝึกหัดได้นะคะสามารถมาเปิดดูย้อนหลังแล้วก็กดสต็อปไว้ก็ได้นะถ้าบางคนไม่มีพจนานุกรมครูก็ได้บอกไปหมดแล้วล่ะนะถ้าคุณครูให้หา คำศัพท์ที่นักเรียนชอบนักเรียนก็สามารถลอกตรงนี้ไปได้เลยเนาะ ปุถุชนชนิดของคำเป็นคำอะไรนะปุถุชนเนี่ย เป็นคำนามนะซึ่งแปลว่าหรือหมายถึงอะไรนั่นเอง หมายถึงคนที่ยังมีกิเลสหนา หรือ สามัญชนก็ได้นะแปลมานะคะหมายถึงคนที่ยังมีกิเลสหนาหรือ สามัญชนนะคะอันนี้คือปุถุชนนะคะ ต่อไปค่ะ เอาละ จบไปแล้วนะคำศัพท์ทั้งหมดเอาคำศัพท์มีประโยชน์อย่างไรทำไมต้องอ่าน และทำไมต้องค้นหาความหมายของคำศัพท์นักเรียนลองมาคิดกันดูสิคะ คำศัพท์มีประโยชน์อย่างไรทำไมต้องอ่าน และทำไมต้องค้นหาคำศัพท์ล่ะคุณครูทำไมเมื่อไหร่จะจบล่ะจบเรื่องไปตั้งนานแล้วทำไม ยังไม่จบเรื่องขุนช้างขุนแผนอีกก็คุณครูอยากให้นักเรียนรู้จักกับคำศัพท์ไง นะเวลาเราอ่านข้อความหรืออ่านกลอนเราก็จะได้แปลได้ใช่ไหมคะ ดังนั้นเราอ่านทำไมล่ะมีประโยชน์ยังไงเราไปดูนะมีประโยชน์อะไรบ้าง นี่มาแล้วประโยชน์การรู้ความหมายก็คืออ่านคำศัพท์ได้ถูกต้องคำนะคำนั้นๆบางทีอ่านไม่ออกอ่านไม่ถูกนะคะนะมีประโยชน์คือเราอ่านคำศัพท์ได้ถูกต้องนอกจากเราอ่านคำศัพท์ได้ถูกต้องแล้วเราก็รู้ความหมายของคำศัพท์ด้วย นะนี่คือสิ่งที่มีประโยชน์นะแล้วนอกจากนั้นเมื่อเรารู้คำศัพท์แล้วเราก็เข้าใจเรื่องที่เราอ่านได้ง่ายขึ้นเห็นไหมคะเข้าใจเรื่องที่เราอ่านได้ง่ายขึ้น นะอันนี้คือประโยชน์ของการรู้ความหมายนะดังนั้นคุณครูก็เลยมาทบทวนให้นักเรียนอีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อที่จะให้นักเรียนรู้ความหมายเนื่องจากว่าความหมายบางความหมายเนี่ยมันออกโอเน็ตด้วยนะคะออกข้อสอบโอเน็ตนะโอเน็ตป.6 เรานี่แหละค่ะเพราะนั้นคุณครูก็เลยเน้นย้ำซ้ำทวนให้เยอะๆให้มากๆนะคะก็เลยยังไม่จบ นะแต่เดือนนี้น่าจะจบนะเหลืออีก4ชั่วโมงเนี่ยน่าจะจบนะคะ อันนี้ก็คือเรื่องการอธิบายความหมายของคำนั่นเองนะ นักเรียนคงจะเข้าใจนะคะคงจะเข้าใจ ในเรื่องของการหาคำศัพท์เดี๋ยวครูทบทวนให้นิดนึงว่า วิธีการหาคำศัพท์นะคะ เราก็จะต้องมีพจนานุกรมใช่ไหมสิ่งต่างๆที่ครูบอกนักเรียนไปน่ะนะ ตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะมีพจนานุกรมมี อะไรอีกล่ะมีแอปนะมีแอปหานะคะหาคำศัพท์ถ้าแอปหาคำศัพท์ปัจจุบันเนี้ยนะเรามีโทรศัพท์นะเราใช้แอปนี่มันจะง่าย เราไม่ต้องมาเปิดทีละหน้าทีละหน้านะเราแค่วิธีการนะวิธีการก็คือแค่ใส่ คำนะคะที่เราต้องการรู้ความหมายพิมพ์เข้าไปให้มันถูกแล้วเราก็ไปกดคลิกดูอีกทีหนึ่งนะคะความหมายมันก็จะ ขึ้นมาให้เราเลยนะอันนี้คือวิธีการนะคุณครูทบทวนให้นะคะ เราก็จะได้ความหมายที่ชัดเจนแล้วก็ความหมายที่ไม่แปรเปลี่ยนไป นะคะ ต่อไปในสไลด์ต่อไปคุณครูจะให้ทำอะไรนักเรียนไปดูกันเลยค่ะ มาแล้วนะคะนี่คือหัวใจนะนี่คือหัวใจของการเรียนในคลิปที่12นี้นะคะหัวใจที่ว่าคือให้นักเรียนค้นหาคำศัพท์จากวรรณคดีเรื่องขุนช้างขุนแผนตอนกำเนิดพลายงาม พร้อมทั้งบอกความหมายให้ถูกต้อง หาคำศัพท์ นักเรียนอาจจะหาคำศัพท์ คำที่คุณครูกำหนดให้ก็ได้นักเรียนบางคนบอกหนูไม่มีพจนานุกรมหนูไม่มีการโหลด ในโทรศัพท์เลยหนูไม่มีโทรศัพท์หนูโหลดไม่ได้นักเรียนก็ย้อนกลับไปดูตั้งแต่คำแรกที่คุณครูให้ตัวอย่างมานะลูกนักเรียนก็สามารถลอกไปได้นะนักเรียนสามารถลอกไปได้แต่คนอื่นบอกว่าคุณครูบอกความหมายของคำต่างๆเหล่านี้แล้วหนูไม่เอาแล้วหนูไปเอาคำอื่นดีกว่าคำที่หนูอยากรู้นะในเรื่องนักเรียนก็ไปเปิดดูตั้งแต่ บท นะคะบทเสภาเลยตั้งแต่เริ่มต้นเลยจนกระทั่งถึงสุดท้ายนักเรียนอยากรู้คำไหนนักเรียนก็เขียนมานะทั้งหมด10ข้อ10คำก็พอนะ คุณครูให้ใช้ให้แค่10คำนะคะ นะคุณครูไม่ได้เขียนลงไปในนี้นะแต่คุณครูให้นักเรียนหาแค่10คำเท่านั้นเอง ก่อนอื่นให้นักเรียนเขียนวันที่นะคะแล้วก็กลางหน้ากระดาษว่าแบบฝึกหัดคลิปที่เท่าไหร่นะคะ คลิปที่12แล้วนักเรียนก็เขียนคำสั่งตรงนี้ให้เขียนนะคะ10ข้อนะลูกนะ10ข้อเท่านั้นเองแล้วก็เขียนส่งครูมานะ หวังว่านักเรียนคงจะทำได้นะคะเพราะว่าไม่ยากหรือถ้าใครบอกว่าหนูไม่อยากไปค้นหาหนูลอกคุณครูได้ไหมอ้าวได้นะคะนักเรียนก็เลือกเอาคำที่นักเรียนชอบที่คุณครูสอนมาข้างต้นเนี่ยเขียนลงไป10คำ10ข้อนะคะ10คะแนนนะคะลูก โอเคค่ะ นี่ นะคะนี่คือตัวอย่างนะคะตัวอย่างวิธีการเขียนนะ คำนะหนึ่งอะไรนักเรียนก็เขียนเข้าไปหนึ่งคำว่าอะไรสมมุติว่าใครเอาคำว่าสำเนียกใช่ไหมนักเรียนก็เขียนไปคำอ่านอ่านอย่างไรนักเรียนเขียนแบบนี้นะตีตารางแบบครูเลยนะลูก10คำเนาะ ตีตารางคำไหนล่ะนักเรียนชอบคำไหนนักเรียนเลือกมา10คำนะคะ คำอ่านมันอ่านว่ายังไงล่ะหนูก็ไปดูวิธีการอ่านนะคะแล้วก็ชนิดของคำเป็นคำอะไรคำนามคำสรรพนามคำกริยาคำวิเศษคำอุทานคำอะไรก็ว่าไปนะคะความหมายว่ายังไงหนูก็เขียนความหมายตีตารางให้ชัดเจนนะคะทั้งหมด10ข้อหน้านี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะ ส่วนหน้าที่แล้วนี่ก็จะเป็นคำสั่งนะอย่าลืมเขียนนะลูกนะ ต่อไปค่ะสไลด์สุดท้ายก็จะเป็นการเตรียมตัวในสัปดาห์หน้าว่าครูจะสอนเรื่องอะไรนะคะ บทเรียนครั้งต่อไปคุณครูสอนเรื่องอะไรนะคะ เราจะมาวาดภาพกัน นะวาดภาพเหตุการณ์ที่เราชอบในเรื่องขุนช้างขุนแผนตอนกำเนิดพลายงามนักเรียนอาจจะ ชอบตอนที่แม่วันทองกำลังกอดพลายงามบางคนบอกหนูไม่ชอบหรอกหนูชอบกำลังตอนจะออกลูกเอาลูกมาให้ขุนช้างอะไรแบบนี้นะคะ แล้วแต่หรือบางคนบอกหนูชอบตอนที่ ยายทองประสีมาตีพวกเด็กๆนะอะไรแบบนี้นะก็แล้วแต่หนูชอบตอนต้นมะยมอะไรก็ไปวาดมานะคะชอบแบบไหนจินตนาการเอานะคะสิ่งที่นักเรียนจะต้องเตรียมก็คืออะไรบ้างก็จะมี สีนะมีสีมีดินสอแล้วก็มีหนังสือวรรณคดีและวรรณกรรมมีด้วยนะคะเผื่อมันจะมีรูปภาพอยู่ในนั้นเราก็จะได้ดูตัวอย่างนะอันนี้คือบทเรียนครั้งต่อไปนะลูก หวังเป็นอย่างยิ่งว่านักเรียนคงจะทำแบบฝึกหัดของครูเขียนมานะคะเขียนมาให้ถูกหลักที่คุณครูสอนไปครั้งที่แล้วการคัดลายมือเนาะเขียนมาให้ถูกหลักแล้วก็ทำตามคำสั่งเขียนคลิปที่เท่าไหร่เขียนชื่อให้เรียบร้อยแล้วก็ส่งมานะคะก็จะได้คะแนนนะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ ต้องลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ